สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ aof LoVePriNcE นะครับสำหรับวันนี้นะครับออฟก็จะมาแชร์วิธีการนะครับ จัดการกับเครื่องสำอางที่เราซื้อมาแล้ว ไม่ได้ใช้ไม่ตรงตามสเปค ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์การใช้งานนะครับ เหตุเกิดจากอะไรเหตุเกิดจากคำว่าเซลล์นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่า ออฟเนี่ยเป็นคนเห็นคำว่าเซลล์ไม่ได้เลย <laughs> ก็คือไปซื้อมาก่อนแล้วแบบ ค่อยมาคิดทีหลังว่าจะใช้ทำอะไร เพราะฉะนั้นบางทีซื้อมาแล้วสี ไม่ตรงตามที่ ใช้งานได้จริงนะครับ เราก็จะมาดูกันว่า เราจะจัดการกับพวกมันยังไง ก็จะมีที่จะพูดถึง 3 สิ่งละกัน อย่างแรกนะครับเป็นมาสคาร่าMaybelline Volume Express Hyper Curl Mascara นะครับ ก็ อย่างที่รู้กันนะครับว่ามาสคาร่ารุ่นนี้ก็ค่อนข้างโอเคพอสมควร แต่ ซื้อมา หยิบมาแล้วไม่ได้ดูนะครับ คือมันเป็นสีน้ำตาล ความจริงมาสคาร่าสีน้ำตาลมันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่า มันแต่งได้น้อยโอกาสกว่านะครับ อย่างเวลาเราแต่งหน้าอย่างเงี้ย คือปัดมาสคาร่าสีน้ำตาลก็จริง แต่อย่างถ้าสมมติติดขนตาปลอมเงี้ย ขนตาปลอมมันเป็นสีดำ ถ้าปัด มาสคาร่าสีน้ำตาลขนตาปลอมสีดำมันก็จะดูแปลกๆ ไม่เข้ากันนะครับ หรือว่าถ้าปัดมาสคาร่าทับไปอีกแบบ ขนตาปลอมไปอีกมันก็จะดูแปลกๆ มันยิ่งเห็นชัดว่าแบบมันเป็นสีน้ำตาล นะครับ ออฟก็เลย จะมาดูกันว่าจะจัดการกับมันยังไง อย่างที่สองก็คือ <coughs> เป็น Tint Eye Brightener นะครับ จาก Bobbi Brown อันนี้ได้มาตอนงานเซลล์เหมือนกัน ดูสี สีที่ได้มาคือสี Dark Brick อะไรสักอย่าง ซึ่ง สีมันคล้ำมากนะครับ สำหรับ คือถ้าสมมุติลงใต้ตาอย่างนี้ใช่ปะ มันก็จะดูเป็นแบบว่า เฮ้ย ป่วยมาหรือเปล่า ดูดิตาเหลืองเลย แล้วก็ จะมีวิธีจัดการกับมันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง อย่างสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือลิป อันนี้เป็นของ Revlon นะครับ ลอกหมดแล้ว สีที่ซื้อมาคือมัน สีแบบแปดมาก คือแบบว่า ใครจะใช้สีนี้แต่ง เราก็จะมาดูกันว่าเราจะจัดการกับมันยังไง สำหรับ <laughs> อย่างแรกที่พูดถึงก่อนละกันคือไอ้ตัวนี้แหละ Eye Brightener หรือ Concealer ใต้ตานะครับ คือดูจากในคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นความแตกต่างมาก แต่ความจริงมันต่างพอสมควรกับสีผิว ในเมื่อมันคล้ำกับผิวเรา ซื้อมันมาแล้ว เราก็เอามันมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ด้วยการเอามันมา contour ซะเลย ทำเป็น shading เลย นี่ เวลาทำก็วาดไปเป็นเลข3อย่างนี้ ง่ายๆครับ เนื่องจากว่าเนื้อของคอนซีลเลอร์ตัวนี้ค่อนข้างบาง คือแบบ มันก็ปกปิดแพนด้าได้ เพราะว่าเหมือนตัวสีของมันนะครับ จะค่อนข้างออกเหลือง มันก็จะปกปิดรอยคล้ำใต้ตาได้ดีเลยเลยแหละ แต่ว่ามันดันคล้ำกว่าผิวเรา ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างเหลืองกว่าผิว เนี่ย พอทาไปแล้วก็เกลี่ยง่ายมากนะครับ ตัวนี้ ก็จะดูแบบหน้าเรียวขึ้นนิดนึง หรือเปล่า <laughs> นั่นนะครับ อันนี้คือเอาไว้ใช้ได้จริง ยิ่งถ้าเวลาไปแต่งหน้าคนที่แบบขาวๆ แล้วอยากหน้าเรียว ใครๆก็อยากหน้าเรียว ใช้ตัวเนี้ย work มาก เกลี่ยง่ายมากครับ แบบทาทับรองพื้นก็ไม่เป็นคราบ <coughs> ตัวต่อไป มาสคาร่าของเรา สีน้ำตาล เราจะมาทำอะไร ในเมื่อซื้อมันมาแล้ว ไม่อยากทิ้ง ก็มาปัดคิ้ว แต่ว่าก่อนที่จะมาปัดคิ้วก็ปาดไปที่ทิชชู่ก่อนนะครับ ให้มันติดมาอย่างนี้ก่อน เพราะว่ามันจะเยิ้มไป ถ้าเอามาปัดคิ้วเลย ก็มาปัดคิ้วแบบว่า เหมือนมาสคาร่าคิ้วทั่วไปครับ แต่ก็เอาว่าเช็ดกับทิชชู่ออกเยอะๆ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ไม่งั้นแบบคิ้วเรามันจะดูแข็งๆเกินไป แต่ว่าอันเนี้ยก็โอเค ค่อนข้างโอเค นี่คือคิ้วจริง นี่คือเขียนแล้วนะ อันนี้คือปัดมาสคาร่าคิ้วไปแล้วนะครับ สำหรับ อ้อ ลืม ยังไม่สุดท้าย อันนี้ ลิปสติกสีเข้มเกินไป สีแป๊ดเกินไป ถ้าทาทั้งปากคนคงคิดว่าแบบ อีนี่แบบจะไปเล่นงิ้วเล่นลิเกที่ไหน ทาทั้งปากมันดูไม่สวย ก็เอามา ทาแค่ข้างใน อย่างนี้ มันก็จะดูเป็นแบบ เฮ้ย ปากเซ็กซี่ป่ะ เหมือนอ้ำอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอย่าทาเยอะ ทาเยอะมันก็จะดูเป็นน้องกอยเกินไป อย่างสุดท้ายจริงๆเราลืม คืออันนี้นะครับ ให้ดูสีก่อน เห็นไหมสีชมพู แบบออกแนวสีอะไรอะสีอิฐ ไม่เชิงสี นั่นแหละ เรียกไม่ถูก แล้วก็มีวิ้งวิ้งสีทองวิ้งใหญ่มาก แต่ตอนเราซื้อเราไม่ได้ดู พอมาเห็นข้างหลัง เฮ้ย มันเป็น blush on คือเข้าใจอารมณ์ปะ blush on ลองปาดไปที่แก้มนะ คือแบบถ้าสมมุติว่าปัดไม่ระวังหรืออะไรมันจะดูแบบแกโดนตบมาหรือเปล่า เขาก็จะทักกันอย่างนี้ แต่ว่าคือถ้าสมมุติแต่งหน้าแฟชั่นอะไรเงี้ยเอาว่ามันก็ใช้ได้ แต่ว่านานๆมันจะได้แต่งสีเนี้ยมันปัดค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเราจะมาแก้คือแบบมันซื้อมาแล้วไง มันก็มีอายุการใช้งานกี่เดือนของมัน 24 เดือน 2 ปี แต่ว่ามันเยอะมาก คิดว่าคงไม่หมด เราก็จะเอามาใช้ สีจัดมากใช่ไหม เอามาเป็นอายแชโดว์เลย คือแบบถ้าสมมุติว่าเราอยากได้แบบ วันไหนอยากแต่งตาแบบว่า smoky eye แรงๆ แต่ว่าแบบเบื่ออี smoky eye สีแบบสีทอง สีน้ำตาล จัดสีนี้ไปเลย เสร็จแล้วก็หาอายแชโดว์สีดำมาไอ้นี่ตรงหางตา มาคัดเบ้า จะเรียกว่าคัดเบ้าก็ได้ ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้แบบแต่งแบบว่ารีบๆ เพราะว่าเนื่องด้วยเวลาอะไรหลายๆอย่าง เราไม่สามารถตัดต่อคลิปได้ เราจะแต่งให้ดูคร่าวๆ พอเป็นไอเดีย ก็จะออกมาเป็นแบบว่าออกแนวแบบเหมือนแวมไพร์อะไรอย่างงี้ปะ สีแบบเหมือนแวมไพร์อะไรก็ว่ากันไป เป็นต้น เป็นแบบว่า smoky eye แบบ dark dark มาก แบบ หรือถ้าวันไหนอยากหวานหวาน ก็ใช้ได้นะ ว่าไม่ได้ ก็หาแบบสีอย่างเงี้ย สีมุก สีขาวๆ ปาดไป ตรงตา ก็ทาไปให้ทั่ว เสร็จแล้วก็ใช้อีเนี่ย อีสีเนี้ย แตะไปตรงหางตานิดนึง เสร็จแล้วก็ blend ให้มันดูเป็นแบบว่า ฟุ้งๆ อ้าว ไม่ฟุ้งเว้ย ก็ blend ไปนะครับ เติมสีอ่อนไปอีกนิดนึงก็ได้ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ย ให้แบบว่า เพื่อนๆดูคร่าวๆพอเป็นไอเดียนะครับ ว่าของที่เราซื้อมาแล้วเนี่ย แต่ว่า มันใช้ยาก มันแบบ ทิ้งไว้ก็หมดอายุเฉยๆ เราก็มาปรับใช้ให้มันแบบว่าใช้ได้จริง นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ มีไอเดีย เรียกว่าไอเดียดีกว่าครับ มาฝากเพื่อนๆ แค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานออฟด้วยนะครับ ที่เพจด้านล่างนะครับ ก็เป็นช่างแต่งหน้าตัวเล็กๆ <laughs> ครับ ยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ